น้ำมันเต็มถังเลยว่ะ
วันนี้จะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับ
โอ้โหความร้อนแปดสิบ
กับรถ บด
วันนี้ความร้อนเต็มพิกัดเลยอ่ะ
เพิ่มเติมหลังคาไฟตา เครื่องเช็คใหม่ ระบบน้ำคันเร่ง พร้อมใช้งานครับ ซื้อก็ขายครับ ให้เช่าก็ไป นี่ มีคันเร่งเรียบร้อย โอ้ โห แรงๆเลยนะ สนุกเขาละ ขับเคลื่อนสองล้อ เพราะว่าขับเคลื่อนสี่ล้อก็มีแค่สองล้อนะครับ เราต้องขับเคลื่อนสองล้อครับ หน้าหลัง โอ้ รุนแรงเหลือเกิน เคลื่อนหน้าหลัง เปลี่ยนถ่ายพร้อมใช้ครับ ทำหลังคาไว้ให้ครับ กันโครงเหล็กดีๆเลย เครื่องปั๊บรอดเลย สะเทือนนะครับ โอ้โห ระบบสั่นสะเทือนใช้ได้ ปกติ ทำระบบน้ำเลี้ยงล้อแล้วนะครับ ระบบน้ำระบบไฟ เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง พร้อมทำงานได้เลย รถสวยใช้น้อยครับ โอ้ เออเป็นขี้เลนแล้วครับ วิ่งไปวิ่งมาเป็นขี้เลน คนขับสนุกครับ โอ้ เลี้ยวเอวอ่อนนะตัวนี้ แล้วเลยทีเดียว จำแจม ไม่เล็กไม่ใหญ่มากครับ ผ่อนย้ายเทรลเลอร์ได้ มาดูรถก่อนได้ครับ อยู่หน้าอบตหนองกระรอก ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง แปด สอง ครับ เบอร์คุณพ่อครับ ดูรถก่อนตกลงราคาจริงครับ ลดให้ก่อน ห้าพัน ครับ วิ่งจูดจ๊าดเลยนะ วิ่งเร็วมาก โอ้ จะแบนมาไม่รู้ครับ สนุกซะละ ลองประสิทธิภาพให้ครับ สมรรถนะเต็มร้อย ซื้อไปใช้ไม่ผิดหวังครับ อะไรไม่ดีบอกดีหมดครับ อะไรที่ดีบอกว่าไม่ดี เปิดราคาเท่าไหร่คันนี้
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
อ๋อหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันครับ
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน ราคาเดิมเลยนะครับ เช็คให้หมดนะครับ ใส่หลังคามาให้ ดีไซน์ วิศวกะนะครับ หลังคา เบาะไม้ครับ เบาะก็ลูกสองพันบาทแล้ว <laughs> เครื่องสวยๆเลยแห้งๆ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้ถ่ายน้ำมันเครื่องใสๆเลย ทำระบบน้ำ หล่อเย็นเรียบร้อย มาดูหน่อยปั๊มแห้งๆ ไล่เก็บสายให้ครับ สายไหนที่เบียดสีกันเราเอายางมาลองให้นะครับ เพราะว่ารถมันมีการสั่นสะเทือนนะครับ เราเอาท่อ มาลองสายให้ครับ แบตใหม่ครับผม ไฟตาติดนะครับ ไฟตาใหม่ๆเลย ติดทุกดวง ให้เช่าก็ไปครับ ซื้อก็ขายครับ ราคาเดิมครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ดูรถก่อนเท่านั้นครับ ไม่มีส่ง ไม่มี ไม่มีส่งก่อนนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทาง ไม่มีมัดจำ ดูรถคุยกันได้ครับ ส่งทั่วประเทศไทยครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลย ช่วงล่างแน่นๆครับผม ครับเล่นเลอะก็ต้องมาล้างนะครับ ตาแหยมครับ ซื้อขายกับตาแหยมคนเดียวนะครับ เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียว ศูนย์หกสาม สองเจ็ดสอง หนึ่งสองแปดสอง นะครับ แต่พูดไม่ค่อยเก่งครับ วัยรุ่นกำลังสร้างตัวครับ <laughs> วัยรุ่นจริงๆครับ ไปสองคนกับคุณพ่อครับ รถต้องพร้อมใช้งานครับ บ้านนี้รถต้องใช้ด้วย มีงานผมก็ไป จะซื้อผมก็ขาย อะไรที่ไม่ดีก็คุณพ่อจะบอกครับ อะไรที่ต้องไปแก้ไข แต่ แต่ก็ทำให้มันใช้งานได้ครับ ใช้งานได้จริงๆ ไม่ใช่รถจอดอย่างเดียวครับ ทำงานได้ด้วย วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับ เอามาเช็คระบบเปลี่ยนถ่ายครับ รถจอด รถไม่ได้ใช้ เอามาจอด ไปเอามาปลุกครับ เป็นรถอบจนะครับ ก็ ใช้กันไม่ดูแลครับ จอดทิ้ง จอดยาวๆ แล้วก็ คุณพ่อไปเอามาครับ เอามาทำเครื่อง ให้ติดครับ สภาพภายนอกสวยๆครับ เป็นล้อเหล็กทั้งคู่นะครับ ไม่มี ไม่ได้เป็นล้อยาง ส่วนมากจะมีน้อยคันนะครับ ที่จะเป็นเหล็กทั้งคู่ ที่เห็นก็มีหลังเป็นยางหน้าเป็นเหล็ก หน้าเป็นยางหลังเป็นเหล็ก อันนี้เป็นเหล็กทั้งคู่เลยครับ กันสะเทือนหน้าหลังเลย ขับเคลื่อนโฟร์วิน ขึ้นเทรลเลอร์ได้ครับ วิ่งขึ้นเทรลเลอร์ได้เลย สวยๆครับ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ ราคาเดิมนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ อยู่ตรงข้ามอบต.หนองละลอกครับ จะมาตั้ง จี พี เอส มาเลยครับ อยู่อบต.หนองละลอก ตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวผมออกไปรับ ถ้ามาไม่ถูก ใครหาอยู่ก็ ลองมาดูก่อนนะครับ เป็นตัวเลือกดีๆครับ โอเคครับ ก็มีอัปเดตแค่นี้ครับ โอเคครับ เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม เจอกันครับ บ๊ายบาย